Friendly สี่นาฬิกาครับกำลังจะบินผ่านหัวเราแล้ว น่าจะ afterburn อยู่ทุกลำ
โอเคครับ โอ้เห็นละชัดเจน
มีใครยิง ไอ ซี บี เอ็ม ผ่านหัวเราไว้เปล่า นี่ไงเหลือสองลูกกันเนี่ย
ทำไมอะครับ <laughs> ไปซะเร็วเชียว
สามนาทีถึง waypoint สอง
อาร์ ดับเบิลยู อาร์ Contact ยี่สิบเก้า น่าจะไกล ไกลมากๆ เดี๋ยวเซตอย่างนี้นะครับ ผมจะดูที่ระยะไกลให้นะครับ สองดูระยะใกล้
ครับ
แล้วก็สามค่อยดูตัวรอบๆทีนึง
โอ้รับทราบครับ
เพราะคุณบินตามผมดิมันเหลือบไปมองอะไร ไม่ไม่ได้เยอะ
บ๊ายบายครับ
คืนตรงทางหนึ่งห้าศูนย์นะครับ
เราจะไปช่วยเขาที่ waypoint สองกันไหมครับ
ไม่
รอเขาวิ่งมาก่อนไหมครับ
โอเค
ถ้าเราเข้าไปมันจะวุ่นวายกว่าเดิมครับ อยู่อย่างนี้แหละ
นี่ Hawk นี่ Hawk Bandit อยู่เอ่อยี่สิบไมล์จากระยะของ waypoint four Hawk จะหนีออกไปทาง east ก่อน
โอเคมีสองไฟกำลังมี friendly สองลำกำลังบินมาหาเราจากทางสองเจ็ดศูนย์นะครับ
วิ่งอยู่จาก Hawk
เห็นแล้ว
ความสูงน่าจะหมื่น
แล้วมี bandit บินตามเขามาไหม
อืมผมไม่เจอใน Data Link นะ Data Link อะผมเห็นเพื่อนทุกคนเลยแต่ว่า Bandit ไม่เจอเลย
มันยังไม่ล้ำเข้ามา มันน่าจะอยู่นู่นน่ะคาบูริคาบูริตินู่นเลย
ไม่ไม่ไม่บินเลียบหญ้าไว้บินเลียบหญ้าไว้หลบได้ได้
มันน่าอยู่คาบูริติครับ
นั่นสิโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีสัญญาณขึ้นอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนอีกลำหนึ่งโผล่ขึ้นมา
หนีด่วนเลยหนีด่วนเลยดู
อ่า
โอเคที่สองเจ็ดศูนย์ที่สองเจ็ดศูนย์มีเพื่อนสามลำ
เห็นละ
เอ๊ะว่าแต่เขารู้ใช่ไหมครับว่า Chevy ไนน์ anchor อยู่ที่ waypoint หนึ่ง
รู้
นี่ Hawk one Bandit อยู่ใกล้มากๆไม่สามารถทำการ air interdict ต่อได้
มีอะไร มีอะไรทาง
มี
ทางเซาทางใต้
อ่าเห็นแล้วครับ
ถอนกลับไป waypoint
สูงสองหมื่น
อ่าสองประมาณสองสี่เห็นแล้วครับ
สามหมื่นละ
โอ้เชิด
ใกล้เอาเรื่องนะครับ
ค่อนข้างช้า
วิวจากฮอกมีใครยังเหลืออยู่บ้างเปล่าถ่ายแคป
อุ้ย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  stall stall ที่อะไรวะ
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นจอน
ปีกปีกไง ปีกลูก
กด
ปีก auto ปีก auto นี่ Heavy Heavy Patrol อยู่ที่ waypoint one
เอ่อ turbulence กูเปล่า
เออเออไม่อยู่สิ
ระวังนะ
ชิลี่ฮอกขอเป็นเอ่อ
อยู่ผม auto อยู่ครับมันไม่ยอมขึ้นเนี่ยมันรวนอ่ะ
grid คร่าวๆหน่อยครับ เราคนละ waypoint กัน
ปีกผมไม่ยอมขึ้นว่ะ
อ่าว่าใหม่ว่าใหม่
Master reset
เปิด anti-ice
ขอตำแหน่งเป็น
ที ไอ N T I อยู่ไหนนะ
เอ่อ grid ครับ
ว่าใหม่ครับ
ที่หายแล้ว
อ่าเบาเสียงลงเสียงแตกฟังไม่ออก
N T I
We've uh, we've got
เอ๊ะ
เชวี่จากฮอกขอตำแหน่งท่านเป็น
nails one o'clock.
grid
N T I อยู่ตำแหน่งไหนครับเทียบ
point อยู่ประมาณ
ครับ
แอล เอ็ม ห้าหก
ปีกผมไม่ไม่ขยับเลย
เอ่อ master reset ยังปรับ auto master reset
auto reset แล้ว auto reset แล้ว auto อยู่
ตอนนี้
เครื่องดับ
ค่ะ
ใช่ไหม
เครื่องไม่ดับครับ เครื่องยังอยู่ครับ เครื่องยนต์ยังอยู่
แล้วก็ Lima Mike ห้าหก
ตอนนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
บิน
อ่า
ตอนนี้
ได้ไหม
ปีกกลางไม่ ได้
Lima Mike
บินได้อยู่บินได้อยู่แต่ปีกกลางไม่ได้
สองหก คาดว่ามี bandit อยู่
งั้นกลับขึ้นมา rejoin ใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยๆแก้ปัญหาไป
สามารถตรวจสอบได้หรือไม่
โอเค
กำลังเช็คอยู่ตอนนี้ในจอขึ้นอันโนนของผมมองเห็นอันโนนแค่สองลำอยู่ทางทิศใต้ห่างไปสี่สิบไมล์จากไฟของ
Uh, nails, uh, two o'clock.
ท่าน เห็นแล้วเขาคือไฟที่อยู่ข้างหน้าเราทางสองหนึ่งศูนย์ครับ
โอเคครับเปิด Air to Air Mode ไว้ก่อนเลย
เชวี่ถึงฮอคแนะนำให้บินกลับเข้ามาในเขตแดนเราครับ
รับทราบ
ชิลี่เราอีกประมาณเอ่อยี่สิบ nautical mile ถึง waypoint five
อ่าผมไม่รู้ waypoint five ของท่านคืออะไร แต่ว่าแนะนำให้ถอยกลับมาครับ เพราะมีเครื่อง fighter กำลังบินไปหาท่าน ท่านอยู่ไกลเกินไปกว่าที่ผมจะบินไปถึง
ชิลี่ wait one ชิลี่ bullseye สองแปดสองสามสิบ nautical mile ย้อนเก้ลำไหนก็ได้นี่จาก
All right.
Hawk one one ดีแม
มาแล้วข้างหน้าหนึ่งลำ
อืมชัดเจน
visual ไหม
That's uh, nails, uh, two o'clock.
visual visual contact ในเลยนี้
ระยะประมาณร้อยยี่สิบไมล์ความสูงประมาณหนึ่งหมื่น
อ่าดูเหมือนว่า เห็นแล้วครับ
Waypoint two
Um, nails, ten o'clock.
เรดาร์ผมยังไม่ยังไม่จับไม่ได้ แต่เห็นของไอ้นี่ เอ แว มันส่งมาให้แล้ว
อ่าเห็นแว็บหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมยังเห็นค้างอยู่ โอเคเรดาร์จับได้แล้ว
ผมมอง
เรดาร์ผมข้างหน้ามองไม่เห็น
มองไงข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยดู
โอเคครับ
มาดามออนมายังมา
Roger.
ดีครับ Master Arm on ไหมครับ
ระยะ
เนี่ยเจสเตอร์มันล็อกให้แล้วครับ
จะพึ่ง Master Arm on ครับ
มีมีมีเพื่อนเข้าไป
ที่ฮอป เราเอ่อ มี
Master Arm on Master Arm on
Bandit
มา
บินมาจาก
มอน
สองหกศูนย์ ของ waypoint สอง ห้าสิบไมล์
มันไปอยู่ที่แปดพันระยะแปดสิบ
บินอยู่ที่หนึ่งพันเขาลง น้ำเข้ามา
We have an enemy two
โอเค Bandit ครับ
โอเคครับ
six Bra, two seven five, seventy-five miles.
ยืนยันเดี๋ยว
Roger, okay.
อ่ากระจายออกผมจะยิงก่อนนะครับสองซ้ำชุดหนึ่งสามทิ้งระยะห่างไว้ข้างหลังเลยก็ได้
เดี๋ยว ฮอปวันจะ
ครับผม
หนีไปทาง west เรื่อยๆไปทาง
โอเค
east เรื่อยๆหนีกลับฐานเลย
All right, those are some nails, two o'clock.
นี่เชวี่เชวี่ engage Bandit ที่ waypoint สองแถวแถวอ่าทางใต้คาบูริติ
ประมาณสองห้าศูนย์
อ่าผมจะยิงที่สี่สิบไมล์
โอเคครับ
รักษาความเร็วความสูงไว้ครับพอยิงเสร็จแล้วผมจะตรงไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะโฉบออกทางซ้ายนะครับแล้วก็วกกลับสามทิ้งระยะห่างจาก
โอเคครับ
หนึ่งกับสองไปประมาณสักสิบไมล์เลยก็ได้ครับฉีกไปก่อนแล้ววกกลับมา
ได้ครับผม
โอเคครับ โอเคเรดาร์เห็นชัดเจนโคตรยุ่งเหยิงเลย
มันยุ่งเหยิงมากอะผมล็อกไว้แล้วกลัวโดนเพื่อนข้างหน้านะจริงๆแล้วอะ
อ่า ไม่โดนไม่โดน Jester ไม่ล็อกเพื่อนหรอก
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าฟินิกซ์ไงครับคุณต้องถาม
Phoenix ไม่ยิงเพื่อนถ้าเราไม่ล็อกเพื่อน
อ๋อโอเคเคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นด้วย
เราต้องบอกว่าเราต้องสั่ง Jester ครับว่าอย่าล็อกเพื่อนเห็นตัวเลขที่มัน tag อยู่ทางขวาไหมอะถ้ามัน tag ไว้ก็
เอ่อเอ ซี พีใช่ไหมครับ
นะครับ
คือมันนั่นคือตัวที่มันเลือกไปให้แล้วมันไต่ขึ้นมาที่สามหมื่น
อ๋อนั่นเก้าหนึ่งเก้าสองอยู่เท่าไหร่
เส้นขอบฟ้าเห็นข้างหน้าแล้ว
สี่หมื่นแล้วครับ
โอเค
ห้า
ระยะห้า
เห็น
สิบไมล์
สิบไมล์
ข้างหน้าเราชัดเจน
ห้าสิบไมล์แล้วผมเลยยิงที่สามสิบนะครับ
ครับ
สามสิบฟินิกซ์มันโอเคใช่ไหมหมายถึงว่ามันจะยัง
มันอยู่ที่สองหมื่นห้าตอนนี้ระยะสี่สิบห้าจากผมอีกนิดนึง
โอเค
ข้างล่างเขากำลัง afterburn หนีแล้ว
ที่ครับ
Looks like nails, one o'clock.
โอเคผมจะยิงก่อนนะ
ครับ
โอเคครับ
Fox three หนึ่งลูก
โอเค
แล้ว
Fox Three ลูกที่สอง
one Fox three
ไม่ได้ยิงหวังผลโดนครับยิงเพื่อขับไล่ครับ
ให้มัน defensive ดีไหม
ผมโฉบออกทางซ้ายสามเตรียมซ้ำครับ
ครับผม
มาเป็นไงบ้าง
แล้วสองนะครับ
สองยิงยังไงครับยิงแล้วโฉบออกเลย
เอ้า ล็อกล็อกเหรอ
โอเค two two Fox three
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น
ล็อกล็อกครับ
ไม่เป็นไรครับใจเย็นใจเย็น
อ๋อมาแล้วมาแล้วมา แล้ว
Oh, I got mud, four o'clock.
ยังไม่ออกยังไม่ออก โอเค two Fox three
Friendlies, eleven o'clock low, three miles.
ฮะ
breaking
มีผมหลุดล็อก
All right, those are some nails, two o'clock.
ไป
โอเคได้อยู่ผมจะวนขวาอีกทีนึงแล้วก็จะยิงแล้วก็วกกลับนะครับ
ผมหลุดล็อก ถ้าตึกอยู่เฮ้ย
อ่าสามถ้ามองไม่เห็น
มองไม่เห็นครับบายครับบายครับ
เตรียม อ่า
Okay, there's dirt, twelve o'clock.
โอเค Fox Three อีกลูกนึง
หัวคลับเดิร์ดอ่าผมเลี้ยวกลับเลยแล้วกันผมไบลเอ๊ะ
Here we go.
โอเคผมกำลังวกกลับ
โอเคผมผมผมเลี้ยวแล้วผมยังไม่ได้ยิงนะ
Friendly ข้างล่างเรา
โอเคผมตาม lead นะ
ครับอ่าผมจะ turn กลับไปที่หกศูนย์ศูนย์หกศูนย์
โอเคครับ
มีอะไร อยู่มากมายเลย มันเป็นที
There is a bandit, two zero five. Shit, scratch that, three two five. forty-eight miles. Nails, eight o'clock.
มี Bandit มาเสริมทางซ้ายเราต้องถอยละ
เอ่อผมจาก waypoint two ไป waypoint four ดำเนินภารกิจต่อ
จากเชวี่ไม่แนะนำครับไม่แนะนำมี
Mud, ten o'clock.
fighter ข้าศึกมาเสริมครับเรามีน้อยกว่า แล้ว
Watch out, Stinger, ten, ten o'clock.
เออ
ยิงมาแล้ว ครับ
We have a Stinger,
อ่
โอ
nine
า
เคครับเข้าไปวิ่ง
o'clock, nine o'clock.
ถอย
SAM สามกับ SAM สอง
ครับ
ยิงมาเอาละ
มากมายจังวะ
อ๋อไม่น่าโดนนะเรา
Missile,
อยู่สูง
seven o'clock
ปล่อยไว้ก่อน
กว่า
low, hot, break right.
Afterburn สุดเลยครับถอยก่อน
Missile, seven o'clock low, hot, break right.
เดี๋ยวค่อยเจอกันทีหลัง
โอเคครับโอเค
เด็กมันล็อกอะไรไว้วะข้างหน้าผมสาม
จาก four five ไม่ทราบว่าตอนนี้มีฝูงบินไหนอยู่แถวๆ waypoint สี่บ้างไหมครับ ตอนนี้ four five ปฏิบัติการอยู่ครับ
โอเคผมโอเคดี
ครับ โอเครับทราบครับ
สามยังเห็นไฟอยู่ไหม
ผมไม่แน่ใจว่าข้างหน้าผมคือพวกคุณหรือเปล่าครับ
ผมอยู่ที่สามหมื่นเจ็ดนะครับ
อ่าตอนเช็คคุณที่ สามหมื่นเจ็ด heading ไปทางทิศหกศูนย์อะ
ผมว่าใช่นะ
สามหมื่นเจ็ด heading ไปทางหก
ผมเห็นสามอยู่ทางขวาผม
ผมว่าใช่ผมว่าใช่ ผมอืมผมว่าใช่แล้วแหละคุณสามหมื่นสี่
โอเค น่าจะเห็นกันหมด
ผมสอบไม่ยิงมาเลยเว้ย
อะไรเงี้ย ไม่ได้ยิงใส่เราเนาะ
Uh, nail, seven o'clock.
ไม่ได้ยิงใส่เรา
ทำไม
รักษาความสูงไว้
กำลังบินวนไปวนมาอยู่เขา
เพื่อนเราหมดเลย
head ขึ้นเหนือลงใต้อะ
มันจะไม่มีใครปลอมตัวมาใช่ไหม
Stinger, three o'clock.
ผมคิดว่าไม่นะแต่เขา head กัน heading เขามั่วมากเลยอะคือ เขาบินวนไปวนมากันอยู่อะก็เลยดูไม่ออก
เพราะงั้นแหละผมถึงอยู่ไกลๆไว้ก่อนไง เนี่ย แล้วก็ถ้ามองไปข้างหลังเราประมาณสี่นาฬิกาจะเห็นเครื่องบินบินขึ้นมาความสูงประมาณเรา
อืมเห็นแล้วครับ
แล้วเราก็เห็นผมเห็นจรวดกำลังวิ่งไปหาเพื่อนเราอีกแล้วลูกหนึ่งระเบิดกลางอากาศไปแล้ว
อ๋อข้างหลังเหรอครับ
ปล่อย flare รัวๆแล้ว
ใช่ ยิงลงตรงนั้นว่า
จุด afterburn แล้ว
ผมผมมองไม่เห็นอะไรเลยว่ะข้างหลังผมเห็นแต่หน้า
อ่
อ๋อ
เอ
า
ซูมจอช่วยได้ครับ
คุณ คุณคุณเจ fuel state เท่าไหร่ครับ
fuel state เชื้อเพลิงเหรอ
ครับผม
หมื่นสองครับ
โอเคครับเท่ากัน ผิด
แต่ตอนนี้ลืมดูความเร็วครับกับกับสตอ
เราอยู่สามหมื่นเก้าแล้วครับแต่ว่ามันมัน limit เอฟ สี่ มาก
เฮ้ย ขึ้นไปได้ถึงห้าหมื่นหกเคยแล้ว สบาย ขึ้นได้ วนซ้าย
ไปได้ไป
Okay, nails, two o'clock, three o'clock.
อ่า โอเค
วนซ้ายใช่ไหมครับโอเค
วนซ้าย วนซ้าย ถ้าวนขวามันจะ ใกล้ไป
Bandit,
ไม่
โอ้ทำไม เรดาร์เป็นอย่างนี้วะเนี่ย
three three zero, eighty-four miles,
นั่น
อ่าเรดาร์
thirty-three thousand.
เอ สิบสี่แรงแรงจัดครับ มันเห็น missile เห็นทุกอย่างเลยครับ ถึงการ reflector ด้วย ไม่ engage นะกบข้างหน้า
โอ้ เชี่ย โอเคครับ
เพราะมี เอ สิบห้า อยู่เดี๋ยว มัวไปหมด วนอยู่แค่ตรงนี้ครับ กันแค่กลุ่มข้างล่างที่เขากำลังถอย
ก็ล็อก
โอเคครับมีลำหนึ่งอยู่สามหมื่นอ่า contact เดิมนะครับมันกำลัง head ไป north west
เริ่มมันตัดล็อกแล้วครับนั่นไง
อืม
ที่สี่สิบ nautical mile ของเรากำลัง head กลับไป north west กำลังกลับไปทางแนวมัน
ใช่
ห่างจาก bullseye ไปประมาณเอ่อร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ ทิศที่สองห้าศูนย์เหมือนเดิม
โอเค เดี๋ยวผมมือลั่น ผม Master Arm Off ก่อน
โอเคครับ Master arm off
น้ำอ่ะ
จากโอโปครับ ในสามเลย
Heads up, Nails. twelve o'clock.
โคไฟใช้ห้าผลนะครับ
อีกสักประมาณห้าทีเดี๋ยวค่อยถอย
รับทราบครับ
Friendly หนึ่งนาฬิกา โล
รับทราบครับ ที่ สิบเอ็ดนาฬิกาของเรานี่ โอ้ shit สิบแปดโดนยิง ที่ สิบเอ็ดนาฬิกาของเรานี่ข้าศึกปะ
มีลำหนึ่ง
ที่มันปล่อยอี ซี เอ็ม ออกมารัวๆเลยใช่ที่หนึ่งเลย
แต่ว่าไม่ต้องทำอะไร
เอาไงดีครับเรา
ไม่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 ทำ
จะลงไปช่วย
ปล่อยปล่อยปล่อย
โอเคครับปล่อยเนาะ
ปล่อย
เฮียหรือพี่ทิศว่ะพี่นัทเอาอีกแล้ว
พีทีไม่เหลือลำเดียวอีกแล้วอ่ะ
เชวี่ to all unit เชวี่ทำการถอนกำลัง
เอาอีกแล้ว
อาร์ ที บี ครับ โค้ดที่เหลือลำสุดท้ายบินกลับฐานเลยครับ เราจะเป็นชุดซ้ายเอง
โอเค โคไฟรับทราบ